ตุ๊กกี้ก็เป็นคนปทุมธานีค่ะเวิร์คพอยต์ก็อยู่ปทุมนี่แหละค่ะ ก็หนูขออนุญาตอวยพรก่อนเลยในนามของ ลูกหลานคนที่ชอบมวยเหมือนกันค่ะ ก็ ขอให้ ในสนามมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้
พี่อรุณมาวะ
สมหวังดังใจทุกอย่าง
พี่อรุณมาไหม
มีแต่ความสุขค่ะแล้วก็ขอให้เป็นบันไดฝันให้เด็กๆแบบนี้ตลอดไป
มานั่งอยู่นู่นเลย
ในอนาคตหนูขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
ไม่แน่นะคะ มวยที่มีโปรโมเตอร์ชื่อตุ๊กกี้อาจจะเกิดขึ้นทุกเดือนที่นี่ค่ะ ฝากด้วยนะคะ
ที่จริงแล้วท่านสชัดกำลังจะเป็นคนพูดแต่วันนี้อยากจะพูดขอบคุณครับเชิญขอบคุณด้วยนะครับ
ครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชม นะครับตั้งแต่เราเริ่มต้นกันมาจนถึงทุกวันนี้ นะครับแล้วก็โปรโมเตอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ช่วยสนับสนุน นะครับของเราก็ ดีใจ นะครับที่ได้มาช่วยเหลือสังคมอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ให้เด็กๆห่างไกลยาเสพติด นะครับแล้วก็ สร้างอนาคตห่างไกลยาเสพติดนะครับแล้วก็ ให้มีอนาคตที่ดีช่วยเหลือครอบครัวนะครับก็ให้พวก พ่อแม่พี่น้องของเราแล้วก็พวกที่ผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีช่วยกันนะครับ
นี่ต่อยหลักหายได้ไหม
ก็ผมก็ขอบคุณเท่านี้นะครับ แล้วนโยบายที่เรามอบให้นะครับ รวมทั้งกรรมการด้วยที่นี่ผมบอกเลยให้เราช่วยกันนะครับที่นี่คือนโยบายของเรา ซื่อสัตย์ โปร่งใส แล้วยุติธรรมนะครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวโต๊ะ ครับ
ท่านผู้มีเกียรติครับเป็นเพียงออเดิร์ฟเริ่มต้นที่จริงแล้ว รายการคู่ที่3ก็คือรายการหลักทำหลักจะมีท่านสสสิริพงษ์รัศมีมาด้วยและมีบุคคลสำคัญอีกหลายท่านช่วงนี้ตุ๊กกี้ ติดถ่ายหนังจะต้องรีบกลับปรบมือดังๆกับตุ๊กกี้ชิงร้อยครับ ขอบคุณครับจบพิธีการครับขอบคุณครับ
ไปรีบไปไหน
ขอบคุณท่าน
ไม่เดินเลย
พันตำรวจโท